สวัสดีน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ พี่ชื่อนางสาวกนิพาสมสวย นิติกรชำนาญการ กลุ่มงานที่ปรึกษากฎหมาย นิติกรรมและสัญญา กองนิติการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ ใน EP นี้นะคะ พี่จะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ซึ่งเป็นเวลาทำงาน วันลาและวันหยุดค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆนะคะ ควรจะต้องทราบเมื่อเวลาน้องไปสมัครงาน หรือจะเริ่มต้นทำงานที่ไหนนะคะ น้องๆก็ควรจะต้องทราบว่าที่ทำงานนั้นๆนะคะ จะมีเวลาเริ่มต้นการทำงานกี่โมง เลิกงานกี่โมง มีเวลาพักกี่ชั่วโมง มีวันหยุดวันไหนบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่สไลด์แรกเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่เวลาทำงานปกติค่ะ ค่ะ เวลาทำงานปกตินะคะ เป็นสิ่งที่นายจ้างนะคะ จะต้องแจ้งให้ทางลูกจ้างทราบนะคะว่าที่ทำงานนั้นๆ มีเวลาทำงานปกติเริ่มต้นกี่โมงนะคะ แล้วก็สิ้นสุดเวลากี่โมง ซึ่งโดยปกติอะค่ะ กฎหมายจะกำหนดเอาไว้ว่าให้วันหนึ่งทำงานไม่เกินวันละ 8 ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งเมื่อรวมเวลาทำงานแล้วนะคะ ก็จะไม่เกิน 48 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อกฎหมายก็ยังมีข้อยกเว้นนะคะ ให้งานบางประเภทสามารถทำงานได้มากกว่าวันละ 8 ชั่วโมงได้นะคะ ก็อย่างเช่นค่ะ งานปิโตรเลียมนะคะ งานเกี่ยวกับวิชาชีพค่ะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะ เป็นต้นค่ะ ซึ่งสามารถกำหนดเวลาทำงานปกติมากกว่าวันละ 8 ชั่วโมงได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่าจะกำหนดเวลาทำงานปกติมากกว่าวันละ 8 ชั่วโมงได้ แต่ก็ไม่ควรเกินกรอบระยะเวลา 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ค่ะ สำหรับงานต่อมานะคะ ที่เป็นงานอันตรายนะคะ ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพและความปลอดภัยต่อลูกจ้างค่ะ กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าควรทำไม่เกินวันละ 7 ชั่วโมงนะคะ โดยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ต้องไม่เกิน 42 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัยต่อร่างกายของลูกจ้างนะคะ ก็อย่างเช่น งานที่ต้องทำใต้ดินนะคะ งานที่ต้องเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย งานที่เกี่ยวกับในที่อับอากาศนะคะ เป็นต้นค่ะ เพราะการยิ่งทำงานนานๆเกี่ยวกับงานที่เป็นอันตรายเนี่ยค่ะ ก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพของลูกจ้างค่ะ เมื่อเราทราบเวลาทำงานปกติกันแล้วนะคะ เราก็ควรจะทราบว่าแล้วเวลาพักล่ะ เมื่อเวลาทำงานปกติไปแล้ว นายจ้างจะต้องกำหนดเวลาพักอย่างไรค่ะ ค่ะสำหรับเวลาพักนะคะ กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าในระหว่างเวลาทำงานปกติเนี่ยค่ะ นายจ้างจะต้องกำหนดเวลาพักไม่น้อยกว่าวันละ1ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ลูกจ้างทำงานมาแล้วไม่เกิน5ชั่วโมงติดต่อกัน ซึ่งหมายความว่าพอลูกจ้างทำงานครบ5ชั่วโมงนายจ้างควรจะมีเวลาพักให้ลูกจ้างอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงค่ะ ซึ่งคำว่าเวลาพักไม่น้อยกว่าวันละ1ชั่วโมงเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ต้องพักรวดเดียวก็ได้นายจ้างอาจจะกำหนดเวลาพักย่อยออกเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยแบ่งออกเป็น15นาทีในช่วงเช้า หรืออีก15นาทีในช่วงบ่าย ซึ่งก็จะครบ เวลา1ชั่วโมงเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ข้อกฎหมายก็ยังมีข้อยกเว้นค่ะ ว่าในกรณีที่งานที่ลูกจ้างทำอะค่ะ หากมีลักษณะหรือสภาพของงานที่ต้องทำติดต่อกันไป นายจ้างอะค่ะ ก็อาจจะยกเว้นให้ลูกจ้างไม่ต้องพักก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนนะคะ หรือ กรณีเป็นงานฉุกเฉินค่ะ อย่างเช่นว่าโรงงานไฟไหม้หรือจะเกิดเหตุน้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นงานกระทันหันเนาะ มันก็ต้องไปช่วยกันก่อน ไปช่วยกันดับไฟ ไปช่วยกันขนกระสอบทรายย้ายของหนีอย่างนี้นะคะ นอกจากเวลาพักในระหว่างทำงานปกติแล้วค่ะ เราก็ยังมีเวลาพักก่อนทำงานล่วงเวลาด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกจ้างอะค่ะ จะต้องทำงานล่วงเวลาหลังจากเวลาทำงานปกติ ซึ่งต้องทำงานล่วงเวลาไม่น้อยกว่า2ชั่วโมงนะคะ นายจ้างก็มีหน้าที่ที่ต้องจัดให้ลูกจ้างพักก่อนเริ่มทำล่วงเวลาไม่น้อยกว่า 20 นาทีนะคะ ค่ะ นอกจากเวลาพักสำหรับลูกจ้างทั่วไปแล้ว ในกรณีลูกจ้างที่เป็นเด็กอะค่ะ อายุ 15 ไม่ถึง 18 ปี หากลูกจ้างที่เป็นเด็กนะคะ ได้ทำงานมาแล้ว ไม่เกิน 4 ชั่วโมงติดต่อกัน นายจ้างก็มีหน้าที่ต้องจัดให้ลูกจ้างมีเวลาพักไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมงนะคะ โดยใน 4 ชั่วโมงนั้นนะคะ นายจ้างอาจจัดมีเวลาพักให้ลูกจ้างเด็กที่เป็นเด็กด้วยก็ได้ค่ะ ค่ะ พอเราทราบเวลาทำงานปกติกันแล้ว เราก็ทราบเวลาพักกันแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของวันหยุดค่ะ กฎหมายนะคะ ได้กำหนดวันหยุดเอาไว้มี 3 ประเภท ซึ่งก็คือวันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี และวันหยุดพักผ่อนประจำปี ซึ่งเอาวันหยุดพักผ่อนประจำปีอะค่ะ เราอาจจะรู้จักกันในนามของวันลาพักผ่อนประจำปีนะคะ ค่ะ ซึ่งวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่า นายจ้างจะต้องจัดให้มีวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่น้อยกว่า 1 วันต่อสัปดาห์ โดยจะต้องมีระยะเวลาห่างกันไม่เกิน 6 วันนะคะ สำหรับวันหยุดตามประเพณีค่ะ กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องไม่น้อยกว่า 13 วันต่อปี ซึ่งใน 13 วันนี้ค่ะ กฎหมายกำหนดว่านายจ้างต้องจัดให้มีวันแรงงานแห่งชาติเป็นวันหยุดตามประเพณีด้วยนะคะ ซึ่งวันหยุดตามประเพณีค่ะนายจ้างก็ต้องประกาศให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าด้วยนะคะว่าในปีถัดไปจะจัดวันหยุดตามประเพณี 13 วันเนี่ยเป็นวันอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีนะคะ กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันครบ 1 ปี มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปีไม่น้อยกว่า 6 วันทำงานต่อปีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อบังคับ เกี่ยวกับการทำงานของแต่ละบริษัทหรือของแต่ละที่ทำงานนะคะนายจ้างสามารถกำหนดให้มีวันหยุดพักผ่อนประจำปีมากกว่า 6 วันทำงานต่อปีก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มพิเศษมากกว่าที่กฎหมายกำหนด นอกจากนี้นะคะ บางบริษัทอาจจะให้ วันหยุดพักผ่อนประจำปีแก่ลูกจ้างตั้งแต่ปีแรกที่ลูกจ้างเข้าทำงานโดยที่ไม่ต้องรอครบ 1 ปีนายจ้างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราทราบวันหยุดพักผ่อนวันเวลาทำงาน วันเวลาพักวันหยุดแล้วนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเรื่องของการทำงานล่วงเวลา หรือที่เราเรียกหรือที่เรารู้จักกันว่า overtime หรือ OT นั่นเองค่ะ การทำงานล่วงเวลานะคะ โดยหลักแล้วค่ะ กฎหมายกำหนดว่าห้ามมิให้นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่จะทำงานล่วงเวลาได้นายจ้างจะต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนนะคะ การทำงานล่วงเวลาค่ะ ก็ยังมีข้อยกเว้นเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าหากงานที่ลูกจ้างทำอะค่ะ เป็นงานซึ่งที่ต้องทำติดต่อกันไป หากหยุดแล้วจะเสียหายแก่งานหรือเป็นงานฉุกเฉินนะคะนายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาได้ที่เท่าที่จำเป็นค่ะ เมื่อนายจ้างนะคะ ให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาแล้วค่ะนายจ้างก็มีหน้าที่ต้องจ่ายค่าทำงานล่วงเวลาให้กับลูกจ้างด้วยนะคะ การทำงานล่วงเวลานะคะ ลูกจ้างต้องให้ ความยินยอมต่อนายจ้างนะคะ เป็นครั้งคราวนะคะ ไม่สามารถให้ความยินยอมครั้งเดียวและสามารถ ถือว่าเป็นการให้ความยินยอมตลอดอันนี้ไม่ได้นะคะ แล้วถ้ามีการทำงานล่วงเวลาที่ต้องทำมากกว่า 2 ชั่วโมงขึ้นไป ก็ต้องมีการพักก่อนเวลาก่อนทำล่วงเวลาด้วยไม่น้อยกว่า 20 นาทีค่ะ ค่ะ ซึ่งอัตราในการจ่ายของการทำงานล่วงเวลานะคะ กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าในกรณีที่ทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติอะค่ะนายจ้างนะคะต้องจ่ายค่าทำงานล่วงเวลาให้กับลูกจ้าง ไม่น้อยกว่า 1.5 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงนะคะ โดยต้องจ่ายตามจำนวนชั่วโมงที่ทำค่ะสำหรับการทำงานล่วงเวลาในวันหยุดนะคะ กฎหมายก็ได้กำหนดเอาไว้ว่านายจ้างอะค่ะต้องจ่ายค่าจ้างทำงานล่วงเวลาในวันหยุดเนี่ย3 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงตามจำนวนชั่วโมงที่ทำเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราทราบเรื่องของการทำงานล่วงเวลา ไปแล้วนะคะ คราวนี้มาเป็นเรื่องของการทำงานในวันหยุดค่ะ การทำงานในวันหยุดก็เช่นเดียวกันกับทำงานล่วงเวลาค่ะ ว่านายจ้างอะค่ะ ก็ต้องให้ลูกจ้างให้ความยินยอมก่อนเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็งานที่ทำติดต่อกันไปถ้าหยุดและเสียหายแก่งานหรือเป็นงานฉุกเฉินเนี่ยค่ะนายจ้างก็อาจให้ลูกจ้างทำในวันหยุดได้เท่าที่จำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ แล้วการที่นายจ้างให้ลูกจ้างมาทำงานในวันหยุดนะคะนายจ้างก็มีหน้าที่ต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้ลูกจ้างเช่นเดียวกันค่ะสำหรับอัตราในการจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้กับลูกจ้างนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ซึ่งประเภทแรกก็คือสำหรับลูกจ้างที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าทำงานในวันหยุด ซึ่งก็คือลูกจ้างรายวันนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุด อันนี้นายจ้างก็ต้องจ่ายให้ลูกจ้างนะคะ ในอัตราไม่น้อยกว่า2เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในชั่วโมง ในวันทำงานค่ะ สำหรับลูกจ้างที่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง ในวันหยุดนะคะ อันนี้นายจ้างก็ต้องจ่ายไม่น้อยไปกว่า1เท่านะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกันกับ ลูกจ้างที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานที่เกี่ยวกับกิจการโรงแรม สถานมหรสพ งานขนส่ง ร้านอาหาร ร้านขายเครื่องดื่ม สโมสร สมาคม หรือสถานพยาบาลเนี่ยค่ะ นายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดได้เท่าที่จำเป็นนะคะ ค่ะสำหรับข้อควรรู้นะคะ ชั่วโมงการทำงานล่วงเวลา และชั่วโมงการทำงานในวันหยุด รวมถึงชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาในวันหยุด เมื่อรวมกันแล้วสัปดาห์หนึ่งต้องไม่เกิน 36 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเวลาทำงานปกติกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าสัปดาห์หนึ่งต้องไม่เกิน 48 และก็สำหรับชั่วโมงการทำงานล่วงเวลา การทำงานในวันหยุดล่วงเวลาในวันหยุดก็ต้องรวมกันแล้วไม่เกิน 36 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ นอกจาก เวลาทำงานปกติ วันหยุดต่อไปเราจะมา บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ วันลานะคะ ค่ะสำหรับวันลานะคะ กฎหมายก็ได้กำหนดประเภทของวันลาเอาไว้ 6 ประเภทด้วยกัน ก็จะมีวันลาป่วย วันลาเพื่อคลอดบุตร ลาเพื่อฝึกอบรม ลาเพื่อทำหมัน ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็น ลาเพื่อรับราชการทหารค่ะ วันลาประเภทแรกนะคะ เป็นเกี่ยวกับวันลาป่วยค่ะ ซึ่งวันลาป่วยเนี่ยค่ะ ลูกจ้างนะคะ เมื่อน้องๆเนาะได้เข้าไปเป็นลูกจ้างปุ๊บหากน้องๆได้มีอาการเจ็บป่วยเนี่ยค่ะ น้องๆก็สามารถลาป่วยกับนายจ้างได้เท่าที่ป่วยจริงนะคะ โดยมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลาค่ะ แต่ไม่เกิน 30 วันทำงานต่อปีค่ะ ค่ะวันลาต่อมานะคะเป็นวันลากิจนะคะซึ่งกฎหมายก็ได้กำหนดเอาไว้ว่าปีละไม่น้อยกว่า3วันทำงานโดยได้รับค่าจ้างนะคะในปีนึงไม่เกิน3วันทำงาน วันลากิจอะค่ะกฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าเป็นการลากิจเพื่อธุระอันจำเป็นนะคะซึ่งกฎหมายอาจจะไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดแจ้งนะคะว่าลากิจธุระอันจำเป็นนั้นหมายความว่าอย่างไรนะคะแต่เจตนารมณ์ของกฎหมายนะคะได้มีเจตนาให้ลูกจ้างได้ลากิจเพื่อไปทำกิจธุระอันส่วนตัวที่คนอื่นไม่สามารถทำแทนเราได้นะคะอย่างเช่นลาไปทำใบขับขี่ลาบวชลาทำบัตรประชาชนลาไปแต่งงานเป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะหากข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของบริษัทนะคะอาจจะกำหนดวันลากิจให้มากกว่า3วันทำงานต่อปีโดยนายจ้างได้จ่ายค่าจ้างให้ตามจำนวนที่กำหนดไว้ก็ได้นะคะเนื่องจากเป็นสิทธิ์ที่มากกว่าที่กฎหมายกำหนดอย่างเช่นว่าบางบริษัทอะค่ะอาจกำหนดให้วันลากิจจำนวน7วันทำงานโดยที่นายจ้างได้จ่ายค่าจ้างทั้ง7วันเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะต่อมาเป็นวันลาเพื่อคลอดบุตรนะคะซึ่งวันลาอันนี้ก็ชัดเจนเนาะว่าลาเพื่อไปคลอดบุตรนั่นเองซึ่งกฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าให้ลูกจ้างอะค่ะที่เป็นหญิงมีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งไม่เกิน98วันซึ่งนับรวมวันหยุดที่มีระหว่างวันลาด้วยนะคะโดยได้รับค่าจ้างไม่เกิน45วัน จะเห็นว่าวันลาเพื่อคลอดบุตรนะคะนอกจากลาเพื่อไปคลอดบุตรแล้วกฎหมายยังกำหนดไว้กว้างกว่านั้นอีกนะคะก็คือให้ลูกจ้าง สามารถลาเพื่อคลอดบุตรเพื่อไปตรวจครรภ์ในระหว่างตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ ค่ะ นอกจากลูกจ้างได้รับเงินจากนายจ้างไม่น้อยกว่า45วันแล้วลูกจ้างยังมีสิทธิ์ได้รับจากประกันสังคมด้วยอีกจำนวนไม่น้อยกว่า45วันค่ะซึ่งน้องๆจะเห็นได้ว่าอ้าวพอรวมกันแล้วมันได้แค่90วันเองแล้วอีก8วันล่ะ ซึ่ง8วันนี้ค่ะกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดนะคะว่าให้ใครจะต้องเป็นคนจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างอย่างไรก็ตามค่ะหากบาง สถานที่นะคะบางบริษัทอะค่ะอาจกำหนดให้ นายจ้างค่ะจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างใน ส่วนของอีก8วันนี้ด้วยก็ได้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่นายจ้างอาจให้มากกว่าที่กฎหมายกำหนดซึ่งนายจ้างก็สามารถทำได้นะคะแต่กฎหมายก็ไม่ได้บังคับมันนะคะว่าใครจะต้องเป็นคนจ่าย ค่ะวันลาต่อมานะคะจะเป็นวันลาเพื่อทำหมันค่ะซึ่งลูกจ้างอะค่ะมีสิทธิ์ลาเพื่อทำหมันได้นะคะแล้วก็การมีสิทธิ์ลาเพื่อทำหมันนะคะก็จะเป็นไปตามระยะเวลาที่แพทย์กำหนดนะคะโดยที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างตามระยะเวลาที่ใบรับรองแพทย์ออกมานั่นเองค่ะ สำหรับวันลาถัดมานะคะ จะเป็นวันลาเพื่อรับราชการทหารคำว่ารับราชการทหารในวันลาประเภทนี้นะคะ ไม่ใช่การลาเพื่อไปเกณฑ์ทหารนะคะ หรือไปเพื่อตรวจไปเข้ารับราชการทหารกองเกินนะคะ แต่เป็นการลาเพื่อรับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบ เพื่อฝึกวิชาทหาร หรือเพื่อทดลองความพร่ำพร้อมตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะลูกจ้างค่ะก็จะได้รับหมายเรียกหรือคำสั่งเรียกพลนะคะ ตามกฎหมายทหารนะคะ ส่งมาแล้วก็ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ลานี้ได้นะคะ โดยจะได้รับค่าจ้างไม่เกินปีละ 60 วันค่ะ ค่ะวันลาถัดมานะคะ จะเป็นวันลาเพื่อฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ค่ะ ในกรณีที่ลูกจ้างนะคะ ต้องการลาเพื่อฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ค่ะ ตามที่ทางราชการจัดหรืออนุญาตให้จัดขึ้นนะคะ ลูกจ้างค่ะต้องแจ้งให้นายจ้างทราบนะคะ ถึงเหตุที่ลา พร้อมที่แสดงหลักฐานเกี่ยวข้องค่ะ ให้นายจ้างทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 7 วันนะคะ ว่าจะลาเพื่อไปฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้ที่ไหนอย่างไรค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ กฎหมายก็ไม่ได้กำหนดด้วยว่าการลาไปฝึกอบรมแบบนี้ค่ะนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไปตามที่ตกลงกันค่ะ ว่านายจ้าง อาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะคะ ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากการลาเพื่อฝึกอบรมหรือพัฒนาความรู้เนี่ยค่ะ เป็นของลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ การลาแบบนี้ค่ะ ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเหมือนกัน มีสิทธิ์ลาเพื่อเข้าประชุมสัมมนารับการฝึกอบรม หรือลาเพื่อการอื่นซึ่งจัดโดยสถานศึกษาหรือหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะคะ ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กก็ต้องแจ้งให้นายจ้างทราบล่วงหน้าเช่นกันค่ะ ถึงเหตุที่ลาพร้อมทั้งแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องค่ะ ในกรณีที่เป็นลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กนะคะ ลาเพื่อฝึกอบรมค่ะนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กนะคะ ไม่เกินปีละ 30 วันค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ พี่ก็ได้บรรยายเกี่ยวกับเวลาทำงานปกติ วันหยุด เวลาพัก วันลาแล้วนะคะ หาก น้องๆนะคะจะไปสมัครงานที่ไหนนะคะ ก่อนจะทำงานที่ไหนก็ควรจะสอบถามทางฝ่ายบุคคล หรือจะต้องทราบก่อนว่าที่ทำงานนั้นๆนะคะ มีเวลาทำงานเริ่มต้น สิ้นสุดกี่โมง มีเวลาพักตอนไหนบ้าง แล้วก็มีวันหยุดวันลาให้สิทธิประโยชน์ลูกจ้างอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็พี่ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มีโอกาสหน้าหากได้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ